นี่มาดูผลงานกันครับ เหลืออะไรข้างใน เพราะว่าเราเอา ต้นข้าว ใส่ไว้ในถังแล้วนำไปเผา โอ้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 มีอยู่ครับ เหลืออยู่ เหลืออะไรนะโอ้ออกยากนะนี่ เหลืออยู่ เหลืออยู่ โอ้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  เป็นสีนี้ อ่า ลองทดสอบดูกันครับ อาถ่านตัวนี้ เพราะการที่จะ สามารถนำไฟโวลต์ต่ำๆได้นี่ ความต้านทานต้องต่ำมาก ต่ำกว่าสามสิบ เราก็ได้ organic rice charcoal นะครับ เพราะว่า ต้นข้าวหรือฟางข้าวนี่ก็ถือว่าเป็นอินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุในภาษาอังกฤษก็คือออร์แกนิก
ที่เห็นอยู่คือฟางข้าวที่ผ่านการเผาด้วยความร้อนพันองศานะครับ จากเตาบ้านช่างตีเสร็จแล้วเราก็จะมาบดเป็นผง ก็จะเนียนไม่สาก ไม่เป็นเม็ด เวลาถูตัวก็จะ ได้ผิวสัมผัสที่ดีไม่ขูดผิว จะตามด้วยน้ำมันมะพร้าว นะครับ ปกติ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม สองร้อยห้าสิบกรัม สองร้อยห้าสิบกรัม ก็จะเป็นห้าร้อย สองร้อยห้าสิบกรัม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวสุดท้ายจะเป็นน้ำมันคาโนล่า อีกสองร้อยห้าสิบกรัม ก็จะเป็น สองพัน พอดี ประมาณ สี่สิบ องศา ผสมในน้ำมันครับ ตัวโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็จะทำปฏิกิริยา สปอนนิฟิเคชัน ทำให้แข็งตัว เป็นก้อนสบู่ อ่า เราจะใส่หมดนี่เลย โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูก้อนสบู่นะครับ ที่แกะออกจากพิมพ์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ